สวัสดีครับ มิตรรักแฟนเพลงที่เคารพรักนะครับ ที่ฮักแพงที่คิดฮอดคิดถึง สู่หม่องสู่บ่อนสู่กำสู่แจ วันนี้รายการ มรดกมูลมังอีสาน ก็จะได้นำพาพี่น้องเฮา ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube บ่าวอีสาน SBM Studio หรือว่าทีวีมือถือบ่าวอีสานนะครับ มื้อนี้ได้นำเอาเสียงพิณเสียงแคนเสียงหมอลองหมอลำมาพ้อกับพี่น้องเฮาคือเก่าคือหลังนะครับ มื้อนี้ก็ เปลี่ยนบรรยากาศออกมาหาเลาะหาชมนะครับ แถว เถียงนาน้อยคอยฝนเพิ่นว่า <laughs> นะพี่น้อง ข้างหลังเฮาก็เป็น สวนมันสำปะหลัง หรือว่าจะเป็นต้นหมากม่วงเนาะ โอ้ ทิวทัศน์งามเสียเหลือเกินนะพี่น้องครับผม มื้อนี้ก็ ถือว่าได้มีโอกาสนะครับ โอกาสดีนาทีทอง ได้ออกมาหาเลาะนะครับ หาเลาะหาหน่อไม้ เพิ่นเอิ้นว่ามาหาหน่อไม้ เมือแกงเที่ยงมื้อนี้ก็ได้เนาะพี่น้อง <laughs> หน่อไม้ที่เฮา ปลูกไว้แล้วเนาะพี่น้อง เฮาให้ปลูกไว้เรียบร้อยแล้ว อยู่แถวคันฝาย ก็เลยถือโอกาสมาดำเนินรายการให้พี่น้องเฮาได้ ฟังเสียงร้องเสียงลำ หรือว่าเป็นเสียงแคนนะพี่น้อง จากทางห้องบันทึกเสียง SBM Studio นะครับ มื้อนี้ก็ถือว่า อากาศก็คือจั่ง เข้าท่าอยู่เนาะพี่น้อง ครึ้มครึ้มจักหน่อย ว่าฝนสิตกยามใดก็บ่ตกจักเทื่อ เพิ่นว่ากล้าหว่านไว้ ข้าวหว่านไว้ก็กำลังสิ กลายจากเขียวเป็นขาวแล้วก็สิเป็นแดงแล้วพี่น้อง <laughs> เนาะครับ อ่ะ ก็บ่พันว่ากันเนาะ เพราะว่ามันเป็น เพิ่นเอิ้นว่าไปตามช่วงฤดูกาลเนาะ ธรรมชาติ เฮาก็จะให้มันเป็นคือดังใจเฮา มันก็เป็นไปบ่ได้เนาะพี่น้องครับผม ก็ต้องปล่อยไปตามช่วงกาลเวลา แล้วเพิ่นก็สิตกมาให้อยู่ติเนาะ แต่ว่าถ้ามันบ่ตกอีหลีก็มันจะมีเหตุประเพณีอีสานบ้านเฮาอยู่ คือ แถวบ่าวอีสานนี่ก็เพิ่นสิมีการจัดกิจกรรมขึ้น ดึงครกดึงสาก เอิ้นฟ้าเอิ้นฝน เพิ่นว่าขอฟ้าขอฝนนะพี่น้อง อันนี้ถ้าสมมุติว่าฟังเบิ่งอีกประมาณจัก อาทิตย์กว่าๆ คันฝนบ่ตกลงมากะ ผู้เฒ่าผู้โถ เฒ่าบ้านเฒ่าเมืองเพิ่นก็สิพาเฮ็ด พาลูกพาหลาน ดึงครกดึงสากเนาะพี่น้อง พี่น้องเฮาก็จะได้คอยชมใน ทางช่อง Facebook บ่าวอีสาน หรือว่า YouTube ทีวีมือถือบ่าวอีสาน SBM Studio เนาะครับ รายการมรดกมูลมังอีสาน เนาะ เอา บัดนี้หันเข้ามาสู่รายการเฮาเนาะพี่น้องครับผม มื้อนี้ก็ อาจจะได้นำเอา เสียงร้องเสียงลำมาฝากมาต้อนคือเก่าคือหลังเนาะพี่น้องเนาะ บ่ว่าจะเป็น ศิลปินสายทอง ลาหาญ จั่งสิคอยพบพ้อกันใน ช่วงรายการของเฮาดีๆ นำมาฝากมาต้อนพี่น้องเฮาครับผม ช่วงนี้ก็เพิ่นเอิ้นว่าช่วงที่ลงไฮ่ลงนาเนาะ ตกกล้าตกมุ้ง บางคนก็ ดำไปแน่แล้ว มีกล้ามีหยังเพิ่นได้ตกแต่หัวปีเพิ่นก็ กำลังหลกกล้าอยู่ก็มีเนาะ ฟังลำไปพร้อมเด้อพี่น้อง จากทาง ทีวีมือถือบ่าวอีสานนี่ล่ะ คู่มื้อนี้เพิ่นว่า โอ้ สำบายหลาย เป็นโลกโซเชียล โลกอิหยังนี่เพิ่น โอ้ย คักหลายนะพี่น้อง ฟังเพิ่นอยากฟัง ฟังลำ อยากฟังข่าว ฟังข่าวก็ว่าแต่มีโทรศัพท์หน่อย ก็ฟังได้เลยนะพี่น้องครับผมฟังได้เลยเพราะว่าเป็นยุคโลกาภิวัตน์พัฒนา เพิ่นเอิ้นว่าเป็นยุคพัฒนาเนาะครับจังซั่นแล้วมื้อนี้ก็ ถือว่าพี่น้องเฮาถ้าผู้ใดดำไร่ดำนาอยู่หรือว่าลูกกาลูกหมูหรือว่าทำกิจกรรมทำการทำงานหยังต่างๆก็ฟังหมอลำไปนำเนาะฝากเป็นกำลังแรงใจพี่น้องเฮาได้ฟังกันเนาะครับผมกับทางรายการมรดกมูลมังอีสานเนาะครับช่วงแรกแหกหมานบ่ว่าหยังหลายให้พี่น้องเฮาได้ฟังกันม่วนๆจากทางรายการเชิญครับ
ทีวี SBM ทีวี SBM ช่องบ่าวอีสาน
โอ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ย ละเมืองเอ๋ยเพิ่นว่าเมืองกรุงกวงเป็นเมืองหลวงนั่นละแม่ พวกคนเฮาพากันแห่ลงไปหาคันหลับจางหาเงินใส่ อยู่บ่เศร้า นานวลนวล โอ้ยนาโอ้ยนอโอ้ยนาโอ้ย ลันนา ละมาบัดนี้ผมสายทองที่ได้ลำลองก่อนเตือนสาวก่อนแล้ว ว่าเป็นก่อนลำเงาสิกาวสอนน้อสาวน้อย ละซุ่มสาวจีสาวจอยพวมขนองพวมจอไก่ตาแม่ตาพอลงไปหาหลับจ้างสิทักกับหมู่ไฟนคร ออกจากบ้านรีบร้อนหนีจากบ่อนเฮือนสานนี่แล้ว สาวอีสานไหลลงกรุงสิห่างไกลเมืองบ้าน หน่อยตกงานเขาก็ล่อก่อแขนชวนพาไปเที่ยวบอกว่าพี่คนเดียวสิหางาน ให้น้องแต่ลายมองแต่พี่เห็น อีกอันหนึ่งรับรองลีกบ่เว้นสิเส้นจางคือผมจ่านี่แล้ว สิ้นชะตาของชีวิตลูกผู้หญิงโนสิเสียได้ ขั้นลงไหลคำเขารอบ่พ่อขาว ซ้ำเสียทาหนังสือพิมพ์ลงมาตามแต่ได้อ่านพอหลายบ้านดอกผ่านมา มีผู้สาวถูกฆ่าหรือบังคับน้อให้ขายตัวนี่แล้วเขามอบความเด้อเป็นผัวประสงค์เฮาน้อไปฆ่า ถ้าคัดขืนเขาก็ฆ่าบ่ป่านี้โอ้ ยเมตตาน้อยพวกผู้สาวน้อสำน้อยให้จำไว้ดอกใส่ใจ ให้นางจำเด้อจื้อไว้พี่บอกกล่าวเป็นคำสอน จ้าสะอ่อนเมืองกรุงสิขึ้นใจนอลงบาน สาวอีสานเฮานี่มีในกรุงตั้งหลายหมื่นรวมทั้งสาวภาคอื่นยังก็เป็นล้านล้านอยู่ตามห้านผาแห่งหลาย พี่สายทองขอบอกน้องให้มันทองเด้อทวนจำเอ้ยพี่หมอลำก็คือกันลูกอีสานคือกับดอง ให้นางจำนางทองคำสอนสิของพี่ คำใดดีพี่ใส่ทองคันบอกดองโอ้ยโอ้ยให้จำมัน อย่าสู่ลองนอแฟนนอ โอ้ยนา โอ้ยนอโอ้ยนาโอ้ยละดาม
อนุรักษ์มูลมังอีสานเปิดตำนานหมอลำ หมอลำกลอน
แม่นว่าคุณนายคันเดิกเดิกขอนมาฟังก่อนขันแข็งอดฟังไปฮอแจ้งสาแล้วจังเมื่อ
หมอลำพื้นบ้าน
สาธุ สาธุเด้อ
ลำภูไทย
โอ้ยน้อ ละทานผู้ฟังเอ้ย โอ้นอบุญคุณมีเหลือล้นเกินคนคือพ่อแม่เริ่มเอามาตั้งแต่เพิ่นนั่นได้อุ้มทองเพียนเลี้ยงให้ใหญ่มานั่นแหละ
ลำตังหวาย
อ้ายเอ้ยมือได้นอสิกลับบ้านนอกโอเดอ้ายเอ้ยน้องนี่นอคอยหาลองลอง
ลำประยุกต์
น้องจ๋าอย่าได้กังวลน้องจ๋าอย่าได้กังวลไอ้ไม่ใช่คนจนปันใดดอกนะ ขอแต่ทางน้องเรียกมาเรื่องราคาสินดองของมันส่วนไอ้นั้นจะจ่ายให้ถึงใจ
ลำพญาซิ่งดอนตาล
คนฟังเพิ่นว่าแก้มนั่นปล่อยลอยตั้งเจ้าข้าข้อเอ่ย คำนางคือบ่อต้นนั้นลงน้ำมวยบางอีให้มันมาย คำเอ้ยคือบ่อต้นนั้นลงน้ำไว้บางซ้ายให้มันเปื่อยไฟในข้อนั้นเปื่อยแล้วขันมาพี่นั่นพี่สิเอา
และลำทุกประเภทรวมอยู่ที่ศูนย์รวมบันเทิงอีสาน SBM Studio อำเภอปทุมราชวงศา จังหวัดอำนาจเจริญ สนใจติดต่อสอบถาม บุญมี ทอปทุมราช รับประกันคุณภาพ SBM Studio ขอเชิญท่านฟังรายการมูลมังอีสานดำเนินรายการโดยบ่าวอีสานบ้านเฮา
โอ้ยแฟนตำนางลาพี่เอ๋ยนวลน้องเมื่อแต่ลำทั้งสันทันทั้งเลยเตยทั้งลองเปลี่ยนจังหวะทำน้องใส่เตรียมมากะละวาเรียบร้อยบ่มียานเมียนเรื่องลำสิบสี่ผู้สิบผู้สิบผู้ตาขาวเศร้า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 ตาสมบ่ปานลมของน้องมาเลียมสิบคนมา นางเห็นแสนแสนคนมากะละวานี่นางล้อมบ่ปานน้องผู้นางน้ำพี่นี่คิดตอนน้องไม่เนื้อกองต้องสมกาถูกตาลมมาผัดกันเบ้าพี่ชายเสเสลมกระจางวะลมบ้านตองตองแก่พิสัยยันบ่เนได้ยินลมก็ละวานี่ปะตองสิตองแต่เนบ่นางพี่ว่าโอสู้ก็ละวานี่ทางบ้านคือปากไข่ไว้นำกาคือไม้นะบ่ถือหยาผู้มาล้นก็สิโอ้ยก่อนหลอนฟ้าบุญก็ละวานี่ของพี่มันหากข้อก็ละวานี่สำนีเล็กเตขี่แม่นใส่หมาพี่สู้ละพี่ก็จะป่าพี่สู้ละพี่ก็จะป่ามีพานละยาพี่ก็จะทิ้งถ้าได้ความจริงอ้อยพี่ไม่ทิ้งละถึงวันตายโอ้ยถ้าได้จำได้บายโอ้ยแสนจะตายพี่ก็ไม่ว่าสงสารเถิดหนาแก้วแก้วแก่นเป็นแฟนผู้ใด แก้วเกละเป็นละเป็นคนใด คำปากของน้องมันหวานคำปากในของน้องมันหวานสั่งเหมือนน้ำตาลกับน้ำอ้อยความรักในของพี่มีน้อยความรักในของพี่มีน้อยเสมือนน้ำอ้อยกับน้ำตาลอย่าทอประมาณได้โปรดสงสารตัวพี่บ้างอย่าเอินอย่าห่างกันตัวบางพี่ก็นี้ก็ใจจังว่าไร ลงแล้วขันขอละไลขันเจ้าลงก่อนขันแม่นตอนนอละแม่นหน้าพุนมาพอแม่นพบกันด้วยนั่นละนานวลในนี่นาทางตาผู้ติละว่าผู้ติงบัมโอ้ยแฟนหมอลำบ่เอาตีก็เป็นแฟนพี่บ่เอาบ่น้องบ่เอาบ่น้อง โอ้ยแม่นกำนางลาพี่เอ๋ยนวลน้องเมื่อแต่ลำทั้งสั่นทันทั้งเอ้ยเตยทั้งลองเปลี่ยนจังหวะทำน้องใส่แต่มากะละวะเรียบร้อยบ่มียานแม่นเรื่องลำสิติผู้สิผู้สิผู้ตาขาวเศร้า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 ตาสุ่มบ่ปานลมของน้องมาเลียมสิบคนมา นางเห็นแสนแสนคนมากะละวะที่นางลอบ่ปานน้องผู้นางน้ำพี่นี่คิดต่อน้องแม่เนื้อของต้องสมกาถูกตาลมมาผาดกันเบ้าพี่ชายสิเสลมกระจางวะดมอันตองต้องแก่พี่สายยันบ่เนได้ยินลมกะละวานี่ปะตองที่ตองแต่เนบ่นางพี่ว่าสู้กะละวานี่ทางบ้านคือปากไข่ไว้น้ำกาคือไม้นาบ่ที่หน้าผู้มาลุ่นก็สิเอาไว้ก่อนหลอนฟ้าบุญกะละวานี่ของพี่มันหักคอกะละวานี่สำนียักเตขี่แม่นใส่หมามีสู้ละพี่ก็จะป่ามีสู้ละพี่ก็จะป่ามีพานละยาพี่ก็จะทิ้งถ้าได้ของจริงอ้อยพี่ไม่ทิ้งถึงวันตายโอ้ยถ้าได้จำได้บายโอ้ยแสนจะตายพี่ก็ไม่ว่าสงสารเถิดหนาแก้วแก้วแก่นเป็นแฟนผู้ใด แก้วแก่นเป็นแฟนคนใด คำปากของน้องมันหวานคำปากนี่ของน้องมันหวานสั่งเหมือนน้ำตาลอาบน้ำอ้อยความรักนี่ของพี่มีน้อยความรักนี่ของพี่มีน้อยเสมือนน้ำอ้อยกับน้ำตาลอย่าขอประมาณได้โปรดสงสารตัวพี่บ้างอย่าเหินอย่าห่างกันตัวเบาพี่สินี้ไปไกลจังว่าไร ลงแล้วขันขอละไรขันเจ้าลงก่อนขันแม่นตอนน้อละแม่นนาพุนมาบ่แม่นพบกันด้วยนั่นละนานวลในนี่นา ละนานวลในนี่นาทางตาผู้ตีละบ่ผู้ติงบำทางตาผู้ตีละบ่ผู้ติงบำโอ้ยแฟนหมอลำบ่เอาตีก็เป็นแฟนพี่บ่เอาบ่น้องบ่เอาบ่น้อง